สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือคุณจะได้พบเจอกับความรักในสถานที่แบบไหนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่1 2 และ 3 ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่1กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ ก็เป็นการอ่าน general นะคะ มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า เป็นพลังงานของคุณโดยตรงมันจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะคะ บางคนไม่รู้จะปรึกษาใครกลัวเป็นเรื่อง sensitive กลัวว่าจะไม่มีใครเข้าใจหรือไม่ชัวร์ไม่ชัดเจนไม่เคลียร์นะคะ มาได้ดีกว่าเก็บไว้เครียดคนเดียวนะ กองนี้ไม่รู้ทำไมนะมันจะเป็นเหมือนกับออกแนวธรรมชาติหรือ holiday เทศกาลวันหยุดต่างๆก็ได้นะ มันขึ้นเทศกาลวันหยุด นะคะ วันเฉลิมฉลองวันที่เขาจัดแบบงานอลังการอะไรเงี้ย หรือวันสำคัญสำคัญอะไรเงี้ย นะคะ แล้วก็จะเป็นสถานที่ธรรมชาติ น้ำตก ทะเลนะคะ ต่างจังหวัด วันไปพักผ่อนอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสได้เจอเหมือนกันนะ ใบแรกออกมาก็คือโรงพยาบาลนะคะ บางคนอาจจะได้เจอที่โรงพยาบาลนะคะ หรืออาจจะได้เจอลักษณะของการที่ไป ใช้บริการนะคะ ความเสริมสวยต่างๆก็ได้ อาจจะรู้สึกอยากดูแลตัวเอง อยากไปแบบ ดูดไขมัน อยากจะไปทำอะไรก็ได้อะ มันเหมือนกับอาจจะไปแบบขัดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสวยความงาม แล้วก็ร้านอาหารก็ออกมาให้เหมือนกันนะคะ ลักษณะไปทานอาหาร แล้วก็อาจจะเจอกับใครที่เข้ามาแบบปิ๊งคุณขอเบอร์คุณก็ได้นะคะ แต่มันเป็นรู้สึกแบบที่แอนเห็นตอนแรกเป็นการแบบไปเที่ยวพักผ่อนอะไรเงี้ย ไปทะเล ไปน้ำตกอะไรเงี้ย จะทำให้คุณแบบได้เจอในระหว่างทางก็ได้นะคะ โรงแรมนะคะ อาจจะมาจากการแบบพักผ่อนจริงๆละ ระหว่างทาง หรืออาจจะได้เจอในโรงแรมก็ได้นะ โรงแรมที่เราพักนะคะ โรงหนัง เดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งว่าจะเป็นอะไร แต่อันนี้มันจะเป็นกองแบบกองที่หนึ่งมันจะเปิดมาพลังงานแบบชิลมากเลยนะ ชิลแบบ อาจจะเจอตอนที่เราไม่ได้สนใจแล้วเราแบบมีอะไรให้เราโฟกัสหรือทำอยู่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเกาะนะ หรือสถานที่ราชการนะคะ ที่เราไปติดต่อธุระไปเดินเรื่องไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เราอาจจะเจอกันแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ แต่มันเหมือนว่าคุณมีอะไรอยู่ในใจ คุณไม่ได้สนใจความรักในตอนนั้นนะ คุณอาจจะแบบไปเที่ยว หรือไปติดต่อธุระ หรือไปทำอะไร คือคุณมีบางอย่างที่คุณต้องจัดการโฟกัสอยู่แล้วนะคะ คุณก็ไม่ได้สนใจนะคะ แล้วมันทำให้ อยู่ก็ไปเจอความรักโดยแบบบังเอิญ อย่างที่เราเรียกว่าบังเอิญหรือไม่ทันตั้งตัวนั่นเอง อยู่ๆความรักก็เข้ามาตอนที่เราไม่ได้สนใจนะคะ แต่เห็นว่าคุณจะต้องออกไปทำอะไรบางอย่าง เช่นไปเที่ยวเดินทาง บางคนอาจจะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ไปต่างประเทศ ต่างจังหวัด หรือวันหยุดพักผ่อน holiday ต่างๆ ส่วนมากช่วงเทศกาล holiday ก็คือวันหยุดอยู่แล้วนะคะ ก็ได้เจอจากลักษณะแบบนั้นในช่วง loop นั้นเวลานั้นนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะแบบอยากไปเสริมสวยนู่นนี่นั่น พอเสริมสวยมาเสร็จอาจจะเจอใครแบบปิ๊งคุณเลยก็ได้นะคะ เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อาจจะเจอหลังจากที่เราแบบไปเสริมสวยแล้วอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หรือไปดูหนังแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้ หรือมีเหตุให้คุณต้องติดต่อ ทำอะไรบางอย่าง อาจจะมีไม่ใช่งาน ไม่ใช่เรื่องของคุณก็ได้นะ อาจจะมีเพื่อนชวนแบบคุณให้ไปเป็นเพื่อนเขาหน่อย เขาต้องไปทำธุระอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หรือเพื่อนชวนไปทานกับข้าว ทานข้าว ไป งานอีเวนต์ต่างๆก็ได้นะ เพราะว่าแอนไม่ได้มองว่าจะต้องเป็นร้านอาหารเดียว คุณอาจจะแบบไปเดินบูธของกิน ไปเดินแบบพวกงานขายของกินหรืองานขายของอะไรเงี้ยก็ได้นะ มันเป็นอะไรที่เราชิลอ่ะ เราไม่ได้สนใจนะคะ ประมาณนี้นะ กองที่1เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ เป็นการอ่าน General นะคะ มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 ชัวร์กว่าชัดเจนกว่า ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ บางเรื่องที่เรารู้สึกไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใคร เป็นเรื่องที่ sensitive กลัวว่าอีกฝ่ายไม่เข้าใจอะไรเงี้ยมาได้นะคะ ดีกว่าเก็บไว้เครียดคนเดียว ได้ทุกเรื่องเลย จะได้สบายใจขึ้นมานะคะ อย่างน้อยก็จะได้คำตอบนะคะ ที่ชัดเจนขึ้นเนาะ กอง2นะคะ จะได้พบรัก ที่ไหน นะคะ การเดินทางก็ได้นะ เป็นการเดินทาง การแบบ ขึ้น MRT ขึ้นรถบัส ขึ้นรถไฟ เหมือนกับเป็นช่วงแบบจังหวะเปลี่ยนจังหวะละแวกนั้นก็ได้นะ อาจจะไปเจอแถว BTS ใน BTS หรือหลังจากออกลงจาก BTS ก็ได้นะคะ ส่วนสาธารณะ นะคะ ที่โล่งเลย ธรรมชาติเลย ส่วนสาธารณะต่างๆ สถานที่ที่เป็นแม่น้ำแล้วมีปลาก็ได้นะ มันเป็นเหมือนกับ คล้ายๆแบบ ถ้าแม่นึกถึงแบบว่าเป็นที่ที่แบบค่อนข้างอาจจะแบบรู้สึกโล่งสบายตาอะไรเงี้ย ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแนวแบบ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ของที่2ซูเปอร์มาร์เก็ต อาจจะเป็นช่วงแบบไปช้อปปิ้งที่ตลาดหรือในห้าง หรือในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ตามห้างตามสถานที่ต่างๆก็ได้ จะทำให้คุณได้เจอแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ งานแต่งนะคะ อาจจะเจอจากงานแต่งหรือไปงานเฉลิมฉลองต่างๆ ที่ค่อนข้าง น่าสนใจนะคะ เป็นงานแบบงานดีๆก็ได้นะคะ หรือจะเจอในวันหยุดพักผ่อน in holiday นี่ก็หมายถึงว่าช่วงเทศกาลนะคะ ที่จะมาถึงทำให้อันนึกได้ก็จะเป็นพวกวันคริสต์มาสนะ วันวาเลนไทน์ที่จะตามมาอีก ปีใหม่อะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็เทศกาลเริ่มเยอะนะ ถ้าพูดถึงเนี่ย ก็จะได้เจอในช่วงเทศกาล คุณอาจจะต้องออกไปแบบอยู่ๆแบบ วาเลนไทน์ไม่มีใครสนใจอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบออกไปซื้อช็อกโกแลตกินให้หายอยาก <laughs> เหมือนฆ่าความโสดด้วยตัวเองกลับกลายเป็นว่าไปเจอความรักโดยที่ไม่ทันตั้งตัวก็ได้ หรือช่วงคริสต์มาสนะคะ อยู่ๆก็อยากกินเค้กขึ้นมาเงี้ย อดใจไม่ไหวก็เลยออกไปหานะคะ หรืออาจจะ search ร้านแล้วว่ามันอยู่ไกลต้องขับรถไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบไปเจอกันที่นั่นก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ไอซ์แลนด์นะคะ ตามเกาะนะคะ เกาะนี้ก็คืออาจจะไปเที่ยว มีใครชวนไปเที่ยวหรือเปล่า หรือคุณมีแผนอะไรหรือเปล่า มีแผนการที่จะแบบว่าเพื่อนชวนไปเที่ยวหรือว่าช่วง holiday ได้นัดไว้แล้วหรือเปล่า มีนัดแบบว่าจะไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่หรือที่ทำงานคุณอาจจะนัดไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปไหนเงี้ย มันเหมือนกับจะมีคนมาชวนคุณไปอะ แล้วถ้าคุณไปนะคะ ก็จะได้เจอ บางคนอาจจะได้เจอแบบ ที่เกาะอาจจะไปฉลองปีใหม่ที่เกาะอะไรเงี้ย ก็อาจจะได้เจอที่นั่นนะคะ หรือบางคนวันเกิดอาจจะแบบไปจัดงานอยากไปจัดงานที่ไหนเงี้ย หรือวันเกิดคนอื่นก็ได้ แล้วเราต้องไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะ แต่หลักๆก็จะเป็นประมาณแบบสถานที่เหล่านี้นะ ที่จะออกมาให้ คุณเห็นคร่าวๆว่าเนี่ยแหละจะเป็นที่ที่แบบ คุณจะได้เจอ ซึ่งคุณอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ว่า มันจะเจอได้ยังไงนะคะ มันจะเจอได้หรอ มันจริงหรออะไรเงี้ย มันจะเป็นที่ที่แบบไม่น่าเจอ แต่ก็เจอนะคะ บางคนเนี่ยอันต้องเพิ่มนิดนึงนะ อาจจะแบบไปเจอบ้านเพื่อนบ้านญาติอะไรก็ได้ เพราะมีคำว่างานแต่งอ่ะ มันบางทีแบบเราไปบ้านเพื่อนบ้านญาติช่วง holiday บางทีเราก็กลับบ้านกันเนาะ ไปอยู่กับที่บ้าน เราจะไปเจอแถวละแวกที่บ้านก็ได้ เขาอาจจะกลับมาเหมือนกัน เราก็ไปเหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เจอกันก็ได้ค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ต้องบอกไว้ก่อนกองที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพีกขานของข้อวันนี้นะคะ ก็คือ หัวข้อของเราก็คือจะได้เจอกันที่ไหนเนาะ จะได้เจอความรักกันที่ไหนนะคะ กองที่3นะคะ มันเป็นการอ่าน general นะ ก็มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะคะ บางคนไม่รู้จะแบบเปิดใจกับใคร มีเรื่องที่แบบเครียดอะไรเงี้ย ก็มาปรึกษาที่นี่ได้นะคะ จะได้ดูให้ จะได้ แนะนำให้ว่าจะต้องทำยังไง ดีกว่าเก็บไว้เครียดคนเดียวนะ กองนี้มันจะแปลกๆนิดนึงนะคะ ต้องบอกก่อนมันมี energy แปลกๆเข้ามาแทรก อาจจะเจอในที่ที่แบบ บางคนก็เจอจากการทำงาน เจอในที่ที่ทำงาน เจอถ้าเกิดมีใครแบบต้องย้ายไปที่ใหม่ก็จะได้เจอที่ใหม่ อย่างเช่นถ้ามีเหตุให้คุณต้องแบบอยู่ๆก็ต้องย้ายไปที่ทำงานที่เนี้ย คุณก็จะได้เจอที่นั่นนะคะ บางคนอาจจะย้ายที่อยู่อาศัยไปที่ใหม่ ดีไม่ดีหลังจากนั้นนะอาจจะมีเหตุให้คุณต้องไปที่อื่นต่อ แล้วคุณจะได้ไปเจอนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับการแบบ มันจะมีบางอย่างให้คุณได้ไปเจอกับคนที่ใช่ของคุณในสถานที่ที่แบบมีเรื่องของการโยกย้ายกัน หรือไม่ก็ที่ทำงานอะไรเงี้ย สถานที่ทำงานในที่ที่คุณทำงานก็ได้นะคะ มีฟิตเนสนะคะ มี museum museum นี่จะเป็นเหมือนสถานที่โบราณหรือพิพิธภัณฑ์ต่างๆได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะไปอยู่ๆรู้สึกอยากจะไปแบบ fit and firm ร่างกายก็ไปเจอแบบความรักที่นั่นก็ได้นะคะ festival ก็จะเป็นงานต่างๆ อาจจะเป็นงานประกวด งานเฉลิมฉลองงานอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ งานวัด <laughs> นะคะ หรือจะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศที่จะทำให้คุณเจอก็ได้นะคะ มีเรื่องของการเดินทางการโยกย้าย ต้องย้ายไปแบบ บางคนมีเหตุให้ต้องไปต่างประเทศไม่กี่วันเนี้ยก็อาจจะไปเจอได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ บ้านเพื่อน บ้านญาตินะคะ ได้เหมือนกัน กองนี้ก็เหมือนมีแต่สถานที่แปลกๆนะคะ หรือร้านคาเฟ่ก็ได้ คาเฟ่ก็เด่นนะ เหมือนพวกแบบร้านต่างๆนะคะ แต่ของคุณนะแอนเห็นว่ากองที่3จะเด่นในรูปแบบถ้าไม่ไปฟิตเนสเหมือนทำอะไรเพื่อตัวเองอะ่ะ มันก็ไปฟิตเนสหรือไปเรียนอะไรเสริมเพิ่มเติม ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมเพื่อตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียนหากิจกรรมทำ hobby หรือจะเรียนภาษาเรียนอะไรเนี่ยได้หมดเลย ก็จะทำให้คุณได้พบเจอกับความรักที่นั่นได้ แล้วก็ festival กับคาเฟ่เด่นสุดเลยนะคะ มันเหมือนกับออกมาในลักษณะแบบเราไป enjoy เราไป chill เราไม่ได้สนใจอะไรอะเหมือนความรู้สึกคุณอยากออกไปหาอะไรกิน อยากไปกินขนม อยากไปนั่งร้านนี้ อยากไปถ่ายรูป อยากอัปเดต story อะไรเงี้ยของคุณนะคะ มันก็จะทำให้คุณไปเจอความรักแบบไม่ทันตั้งตัวได้เหมือนกัน แบบที่เราแบบคิดไม่ถึงเลยนะคะ เขาก็อาจจะมาในที่ที่เดียว เหมือนเวลาใช่ เวลาที่ใช่ จังหวะที่ใช่ สถานที่ที่ใช่ ก็จะทำให้เราเจอกันได้นะคะ แต่คุณมันจะเป็นแนวแบบเป็นที่แบบ ค่อนข้างจะคนเยอะพลุกพล่านหรืออะไรเงี้ยบางคนนะคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเพราะเห็นที่กว้างที่แบบใหญ่แล้วคนเยอะๆอ่ะเหมือนพวกแบบเขาจะจัดงานแบบ งานประจำปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณไปก็จะได้แบบเจอที่นั่นนะคะอะไรลักษณะนี้ก็ได้นะ ตอนที่3ก็ค่อนข้างจะออกเป็นแนวแบบเนี่ยพอสับมาก็เจอคอนเสิร์ตนะคะเป็นแนวเหมือนที่แบบว่าคนเยอะๆอะที่โล่งคนเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยเป็นหลัก นะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่3นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ